หยิบแล้วคืนด้วยนะครับ อย่ากำไว้นะครับ ถามราคาด้วย พี่อันเนี้ย
อ๋ออยุธยาเนี่ยมันไม่นั่นเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ เอาซื้อดิ โอ้
อะไรพี่ศักดิ์ส่งอะไรมาให้เยอะแยะวะ พันหนึ่ง
อีกสักสามแปดได้ป่ะไม่ขัด
หกพันเท่าไหร่วะ
ได้ป่ะพี่
แต่แป๊บแป๊บหกพันสองกับห้าร้อย
หกพันสองร้อย
หกพันสองห้าร้อย หกพัน ทำไมพี่ศักดิ์ต้องสั่นด้วย
ร่วมไง
โปโต้เท่าไหร่
สามแปด
สี่พัน
ไม่ขายสี่พันเลย
เกิน
กระชับเลยสองร้อยไม่เกินนี้กำไร ขาลงลูกพี่
เอามา พันห้า กันมีสองเหรียญนะ หกร้อยพี่จา
หกร้อยครับ